พลังที่แท้จริงคือการปกป้อง ใหม่ แทรกเตอร์คูโบต้า L-SERIES AIR CABIN เกราะเย็น เน้นลุย ปกป้องคุณจากอันตรายที่คาดไม่ถึง ตู้แอร์มาตรฐานญี่ปุ่น แผงคอยระบายความร้อน ไม่บดบังทัศนวิสัย ลุยได้เต็มที่ในทุกสภาพงาน ปกป้องคุณจากความร้อน ด้วยพลังความเย็นสบาย ปกป้องคุณจากฝุ่นด้วยระบบกรองอากาศ ปกป้องคุณจากละอองสาร ให้อากาศสะอาดหายใจได้สะดวก ไม่ว่าจะลุยงานหนักแค่ไหนก็เย็นสบาย ปลดปล่อยพลังที่แข็งแกร่งสู่การปกป้องที่เหนือกว่า แทรกเตอร์คูโบต้า L-SERIES AIR CABIN เกราะเย็นเน้นลุย